คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยคือเพื่อนสนิทชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับ
วันนี้อาร์ตอยากทำอะไรคะ
อยากดัดผม
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเทรนด์ผมดัดของผู้ชายเนี่ยมาแรงมาก แล้วก็เพื่อนดิฉันก็คันอยากดัดแล้วมีทรงในใจไหม
ก็ดูดูไว้แบบว่าตามหนังส่งหนังสือ คือเดี๋ยวนี้นายบ่งนายแบบนักลงนักร้องผมหยิกกันหมดเลย
อืม พอเพื่อนบอกว่าอยากดัดผมเนี่ยคือสนับสนุนนะ แต่เป็นคนบอกเพื่อนเองว่าถ้าแกจะดัดเดี๋ยวฉันจะพาแกไปดัด เพราะว่าฉันกลัวแกไปดัดแล้วมันจะดูเป็นลอนที่ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนไม่สวย ผู้ชายบางทีเนี่ยถ้าดัดผมแล้วดัดไม่สวยอะจะออกมาดูเชยได้ง่ายมาก ก็รู้มาว่าที่ร้าน Smileclub Hair Diner ซึ่งเป็นร้านของน้องซัน ซึ่งซันเนี่ยเป็นช่างตัดผมประจำของชัย เชื่อว่าซันเนี่ยจะต้องดัดผมให้แกออกมาเนี่ยไม่เชยแน่นอน ฉันเนี่ยก็เลยพามาที่นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องพามาปรึกษาซันก่อน ไม่แน่ใจว่าอันนี้ยาวพอที่จะดัดหรือเปล่า
พอหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้ายังไม่พอก็
ถ้ายังไม่พอก็ก็ยังดัดอยู่ดี
<laughs> นี่คือช่างผมประจำของชัยนะคะ ชื่อน้องซันนะครับ ดูสิฮะ เหมือนยากุซ่าญี่ปุ่นไหมฮะ เปรี้ยวปิสขนาดนี้อ่ะน้องซันพี่ปรึกษานิดนึง คือพอดีพี่อาร์ตเพื่อนพี่เขาอยากดัดผม ทีนี้เนี่ยซันคิดว่าเขาดัดแล้วจะรอดไหม
ผู้ชายที่เข้ามาแล้วก็ถามว่าดัดดีไหมเนี่ยผมก็จะบอกว่าดีทุกคน เพราะว่า
อืม
มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในระหว่างปีอ่ะผมมองว่าผมผู้ชายที่เป็นลักษณะผมที่ไม่ได้ยาวแบบเหมือนผู้หญิงเนี่ย
อ่า อืม
การทำให้มันมีลอนหรือว่า
อ่า
ทำสีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเป็นคนใหม่อีก สองสาม เดือนเราก็ตัดมันก็กลับมาตรงเหมือนเดิมไหมพี่เพราะผมมันสั้นไงเราไม่ได้ผมยาวเหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับ
อ่า อืมตอนนี้เทรนด์ดัดผมมันเป็นยังไงอ่ะ
หลากหลายมากครับพี่ชัยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองแต่งตัวสไตล์ไหนก็อยากจะทำผมแบบนั้นมากกว่าที่เราจะไปเหมือนคนอื่นไปไปแฟชั่นเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ สิ่งที่อาร์ตอยากได้คืออะไรครับ ปัญหาของเส้นผมของตัวเองคืออะไร
คือเป็นคนผมเส้นเล็กแล้วก็ไม่มีน้ำหนักนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัดให้เข้าทรงมันก็ไม่ต้องจัดอะไรเลยแต่ว่าเราก็เบื่อกับผมเดิมๆของเรา
อืมอืม
เพราะว่าเราไว้มาหลายปีแล้ว
อืม
ก็เลยอยากเปลี่ยนสไตล์ดู แล้วก็คิดว่าดัดเนี่ยมันจะช่วยผมดูมี volume ขึ้น
ทรงที่ดูไว้คือยังไงฮะ
อ่า
อันนี้คือสิ่ง
อุ้ยจัดหนักไป
ไม่
อันนี้คือสิ่งที่
เลย
ซันว่า
อยากนางอยากได้
อันนี้คือหยิกมาก
หยิกแต่ดีนะผมว่า
เอาประมาณอะไรอย่างนี้เลยฮะ
ได้เลยครับ
เรื่องหนึ่งที่อยากรู้มันเป็นช่วงหน้าฝน
อือฮึ
ความชื้นมันจะทำให้แบบว่าตอนแรกผมออกจากบ้านเนี่ยอาจจะเป็นลอนกำลังดีพอออกจากบ้านเจอความชื้นมันจะหดหยิกหยิกหยิกขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ดีมีส่วนครับมีส่วนนิดนึงเพราะว่า
มีส่วนใช่ไหมฮะ
ผมลอนเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับน้ำอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าสังเกตเวลาสระผมใหม่ๆเนี่ยผมมันจะ
อืม
หยิก
หยิก
จ้ะ
อืม
แต่ถ้าเราเป่าแห้งหรือว่าอะไรก็ตามมันก็จะคลายออกแต่ถ้ามัน
จ้ะ อ๋อ
มันคลายออกแล้วเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยมันคลายเกินเราใช้น้ำพรมหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วจับจับมันก็จะเด้งกลับไป
รูปทรงของสรีระของศีรษะมีส่วนในการแบบเกี่ยวกับการดัดผมไหม
มีนิดหน่อยครับแต่ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมผู้ชายอย่างอย่างพี่อาร์ตเนี่ยโทษนะครับดัดยังไงผมมันก็ตกลงไป
ไม่ค่อยเยอะ โอเค
ครอบคลุมอยู่ดีซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงมันก็
อืม
อืม
อาจจะอยู่ที่การวางแกนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าอย่าง
อือหือ
อ่า
เงี้ยอยากให้พองขึ้นหรือว่าอยากให้มี volume ขึ้นเป็นหลักเนี่ยเราก็ม้วนม้วนขึ้น
อ่า
แค่นั้นเองครับไม่ไม่ได้มีผลอะไรมาก
โอเค คุณภาพของน้ำยาดัดมีผลไหม
มีผลไหม มีผลแน่นอนครับแต่อย่างที่บอกผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันผมผู้ชายอ่ะส่วนมากจะเส้นใหญ่ผมคนไทยคนเอเชียครับน้ำยาก็อาจจะต้องแรงนิดนึง
อ่า อืม อ๋อ
อืม
อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่านุ่มธรรมชาติอะไรขนาดนั้นมันก็จะอ่อนเกินไปสำหรับผมผู้ชาย
แล้วทีนี้วันนี้เราจะใช้น้ำยาดัดของอะไรครับ
L'Oreal ครับ
แล้วของ L'Oreal นี่ดีไงอะขายมาสิ
เป็นน้ำยาที่กลิ่นหอมนะครับกลิ่นกลิ่นไม่แรงถนอมผมด้วยครับ
อ่า ไม่ทำร้ายเส้นผมไม่รุนแรงกับเส้นผมเกินไปอยากเห็นแล้วงั้นดัดเลยละกันอ่ะพร้อมแล้วอ่ะเชิญ
ใช่ ใช่ครับ <laughs> รอดูทีเดียว
ถ้าสั้นกว่านี้ความสั้นของผมพี่อาร์ตเนี่ย
อ่าความสั้นกว่านี้ใช่ไหมครับ
มาดัดได้ไหม
ดัดได้ครับ
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหม
เอ่อประมาณสองนิ้วก็ดัดได้ครับ
ผมสั้นเท่าพี่ก็ดัดได้
ดัดได้ครับแต่ว่าจะเป็นการดัดที่ใช้กิบดัดผมมัน
อ๋อ
อ๋อ
จะมีกิบตัวเล็กๆแล้วก็ม้วนดัด
ม้วนกับกิฟเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ขดเป็นวงก้นหอยแล้วก็เอากิ๊บหนีบอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ เอ่ออันนั้นไม่ไม่ใช่ครับอันนั้นมันจะออกมาหยิกไป มันจะเป็นแบบ
เออเพราะพี่เพราะมีคนเคยทำให้พี่แบบนั้นแล้วเป็น
มันหยิกมากใช่ไหมครับ
พี่ พี่เหมือนหมาพุดเดิ้ลเลยตอนนี้
<laughs>
ดูพี่พี่อาร์ตงับปาก พี่อาร์ตงับปาก
เสียดายหารูปไม่ทัน
หลังจากผ่านไป
ยี่สิบห้านาทีครับผม
ยี่สิบห้านาทีตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังล็อกลอนครับให้ลอนอยู่นานขึ้นครับผม
อ๋อก็คือตอนแรกใส่น้ำยาดัด
ใช่ครับเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างแต่ตอนนี้เป็นล็อก
ตอนนี้เป็น ตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้ำยาล็อกลอนผมนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะฮะแล้วทีนี้เราก็จะมาลุ้นระทึกกันนะฮะว่าผม
ใช่ครับ
ของเพื่อนสนิทของชายคนนี้นะฮะจะออกมารอดหรือไม่รอด ปล่อยให้นางไปสระผมก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ดูดีนะอุ้ยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะกำลังรู้สึกว่าเลยว่า พออาร์ตดัดผมแล้วหน้าอาร์ตแมนขึ้นน่ะ รู้สึกไหมอะ รู้สึกปะ
ไปเช็คเรตติ้งเลย
เฮ้ยอาร์ตโอ๊ยตายแล้วดีใจ
คือแบบว่าอย่างอย่างที่คาดหวังว่า
อย่างที่ชอบใช่ไหมใช่ว่าสรุปนะจริงๆแล้วอะน้ำยาดัดอุปกรณ์อะไรต่างๆเทคนิคก็สำคัญที่สำคัญที่สุดสำหรับชัยนะ
ใช่ใช่
คือ taste และสไตล์ของช่างด้วยนะครับคือต้องมี vision ว่าทำออกมาแล้วผลสรุปออกมาที่เห็นนะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงมันต้องเห็นแล้วอะ
ถ้าพี่อยากได้ลอนประมาณนี้พี่ก็ใส่ product กระชับลอนนะครับให้ลอนมันเด้ง
ครีมจับลอน
ใช่ครีมจับลอน
อ๋อ
พี่ใส่ product นิดหน่อยครับแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเองก็คือเดินออกจากบ้านไปเลยแต่
อือฮึ
พี่อย่าไปจับแบบปาด
เอาเหรอ
ปาดปาดไปอย่างเงี้ย
ไม่ได้อือฮึ
ผมมันจะยืด
อ๋อมันก็จะไม่หยิก
ใช่มันมันเหมือนพอมันเป็นลอนน่ะแล้วเราไปเหมือนไปคายมันไงฮะ
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นครีมจับลอนแต่ยี่ห้อนี้เขาดังเรื่องผลิตภัณฑ์แต่งทรงผมของผู้ชายอยู่แล้วอะเนาะ Sexy Hair
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยครับ
แค่ครีมจับลอนแค่นี้เราไม่ต้องใช้ไดร์อะไรแล้ว
ที่ร้านก็จะใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกตัวส่องลอนมันก็คือตัวที่
อ๋อ
ทำให้ผมแห้งเหมือน
โดยที่ไม่ทำให้ลอนแตก
ใช่แต่ถ้าเราไปใช้ไดร์แบบที่บ้านเราที่เป่าเงี้ยมันก็จะยืด
อืม
ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เนาะถ้าดัดผมที่ Smileclub Hair Diner นะครับก็ขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นผมแต่ละคนด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามสระผมสองวัน
ทนได้
นั้นเวลาใส่ใส่แว็กแล้วอะไรนะ ถ้าล้างน้ำเปล่ามันจะล้างยาก
ล้างล้างน้ำใช่ ล้างเยอะๆครับ
อ๋อล้างล้างน้ำเปล่าได้
ล้างน้ำเปล่าได้ครับ
ล้างน้ำเปล่าได้
อ๋อแต่ห้ามโดนแชมพูกับครีมนวด
ใช่ ครีมครีมนวดได้ครับ
อ๋อโอเคทำความเข้าใจใหม่ใส่ hair product ไปแล้วฉะนั้นเนี่ยกลับบ้านก็สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าได้แต่แค่ห้ามสระด้วยแชมพูใช้
ได้
ไม่เคยบอกเราเลยเรื่องนี้
ครีมนวดได้ อ๋อจริงเหรอ
อืม
อ๋อ ประสบความสำเร็จดูดีมาก
ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะ
เพื่อนชอบไหมคะ
ชอบมากครับ รู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ เพราะว่าเราอยู่กับลุคเดิมๆจำเจมาหลายสิบปี ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าออกนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณเพื่อนชัยมากๆ ที่พามาแบบว่า
พามาถูกร้าน
พามาถูกร้านใช่เพราะว่าที่นี่บริการดีมากๆ ช่างมีความ
อืม
professional มากๆ พูดคุยให้ความเข้าใจเราตลอดทุก process คอยให้คำแนะนำคอยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเลยว่าเขาเขาทำได้ดีมีฝีมือ
อืม อืมอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับ taste แล้วก็สไตล์ของช่างด้วยใครสนใจดัดผมก็ลองที่ Smileclub Hair Diner เชื่อชัย ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเชื่อชัยนะครับ